สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตจำลองการไหลในตัวอย่าง Lab Flow ประกอบในรายวิชาปฏิบัติการระบบส่งจ่ายและจำหน่ายกำลังไฟฟ้า ซึ่งในการทดลองครั้งนี้จะประกอบไปด้วย 8 บัสครับ เรามาดูบัสที่ 1 กันก่อนนะครับ ซึ่งจะกำหนดให้เป็น slack bus หรือ reference bus โดยค่ากำหนดใน reference bus นั้นจะให้มองขนาดของแรงดันและมุมของแรงดันเป็นค่าคงที่ โดยในการจำลองนี้จะกำหนดให้มุมขนาดของแรงดันเป็น 0 ดีกรี โดยค่ากำลังไฟฟ้า PU ของบัส 1 เป็น 1.04 PU ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่า slack bus นั้นจะต้องใหญ่กว่าบัสอื่น ๆ ที่ได้จำลองมาครับ ส่วนบัสที่ 2 คือ 8 เป็น generator bus ที่มีแค่โหลดต่ออยู่ แต่ในบัสที่ 8 จะเพิ่ม capa เข้ามา โดยโหลดที่ต่ออยู่ด้วยนั้นในบัสที่ 2 จะมีค่าอยู่ที่ 85 เมกะวัตต์ 40 เมกะวาร์ และโหลดในบัสที่ 8 มีค่าอยู่ที่ 250 เมกะวัตต์ 45 เมกะวาร์ โดยทั้งบัส 2 และ 8 มีค่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่บัสมีขนาด 180 เมกะวัตต์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว generator bus นั้นสามารถควบคุมกำลังไฟฟ้าจริง และแรงดันไฟฟ้าที่บัสนั้นให้คงที่ได้ ซึ่งจะเรียกบัส 2 และ 8 ว่า PV bus นั่นเองครับ และในส่วนของบัสที่ 3 4 5 6 และ 7 จะเป็น load bus ที่มีโหลดต่ออยู่ โดย load bus ที่ 3 จะมีค่าอยู่ที่ 70 เมกะวัตต์ 40 เมกะวาร์ บัสที่ 4 มีค่าอยู่ที่ 50 เมกะวัตต์ 20 เมกะวาร์ บัสที่ 5 มีค่าอยู่ที่ 80 เมกะวัตต์ 20 เมกะวาร์ บัสที่ 6 จะมีค่าอยู่ที่ 60 เมกะวัตต์ 15 เมกะวาร์ และบัสที่ 7 นะครับ จะมีค่าอยู่ที่ 40 เมกะวัตต์ 10 เมกะวาร์ ดังนั้นบัสที่ 3 4 5 6 และ 7 จะเรียกว่า PQ bus นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบัสที่ต้องการทั้งกำลังไฟฟ้าจริง และกำลังไฟฟ้า reactive ต่อมาในการทดลองนี้จะกำหนดค่าพารามิเตอร์จากสายส่งบัสที่ 1 ไปบัสที่ 2 สายมีความยาวอยู่ที่ 80 ไมล์ ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ 0.084 และค่า reactance อยู่ที่ 0.336 ซึ่งค่าที่ได้ดังกล่าวนะครับ ข้างต้น โดยคำนวณมาจาก reference bus อ้างอิงจากใบงานการทดลองที่ 4 โดยนำค่าจาก reference bus มาเป็นค่าฐาน ซึ่ง Z base ในระบบจะมีค่าเท่ากับ 100 เมกะโวลต์แอมป์ โดยค่า V base ในระบบจะเท่ากัน 138 กิโลโวลต์ นำค่าที่กล่าวมามาหาค่า Z base ซึ่งจะได้ค่า Z base อยู่ในระบบอยู่ที่ 90.44 โอห์มครับ ต่อมาสายส่งจากบัสที่ 1 ไปบัสที่ 3 และบัสที่ 2 มาบัสที่ 3 นะครับ โดยจะมีค่าความยาวของสายเท่ากัน ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 40 ไมล์ ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ 0.042 และค่า reactance อยู่ที่ 0.168 ต่อมาเป็นบัสที่ 1 ไป 4 และบัสที่ 2 ไปบัสที่ 5 นะครับ จะมีความยาวสายเท่ากัน ซึ่งในความยาวสายจะอยู่ที่ 60 ไมล์ ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ 0.063 ค่า reactance จะอยู่ที่ 0.252 และบัสที่ 8 ไปยังสายส่งบัสที่ 6 และบัสที่ 8 ไปยังสายส่งบัสที่ 7 เป็นสายส่งที่ขนานกันและมีความยาวเท่ากัน ความยาวนั้นจะอยู่ที่ 50 ไมล์ ความต้านทานอยู่ที่ 0.053 ค่า reactance จะอยู่ที่ 0.210 ครับ จากการทดลองสาธิตของผมนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าพาราซิเตอร์จะต่ออยู่กับบัสที่ 3 กับบัสที่ 8 ณ ตอนใส่คาปาซิเตอร์เข้าไปในบัสที่ 3 และบัสที่ 8 นะครับ จะเห็นผลของการยกระดับแรงดันขึ้น ซึ่งคาปาซิเตอร์ที่ต่อในบัสที่ 3 นั้นจะช่วยยกระดับแรงดันให้เพิ่มมากขึ้น และจะส่งผลให้กับแรงดันบัสใกล้เคียงด้วยนะครับ แต่ในทางกลับกันนั้นคาปาซิเตอร์ที่ต่ออยู่กับบัสที่ 8 จะไม่ส่งผลกระทบต่อแรงดันให้กับบัส อันเนื่องจากบัสที่ 8 นั้นมีเจเนเรเตอร์ต่ออยู่ ซึ่งเป็น PV bus ที่ทำหน้าที่ทำให้ค่ากำลังไฟฟ้าจริง และค่าแรงดันคงที่ครับ ในการศึกษาวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้านั้นมีความสำคัญต่อการวางแผนในการปฏิบัติงาน โดยการวิเคราะห์มากมายในการทำงานของระบบไฟฟ้านี้ทั้งในสภาวะปกติและในสภาวะที่เกิดเหตุบกพร่องสุดวิสัยในระบบงานของระบบไฟฟ้ากำลัง จะช่วยให้ผู้ที่ปฏิบัติงานได้ทราบถึงผลกระทบต่างๆ ที่เกิดขึ้น และสามารถหาวิธีการแก้ไขได้อย่างถูกต้อง ผมขอจบการสาธิตการจำลองการไหลในตัวอย่าง Lab Flow ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ